โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะผมก็ ขอโทษที่ห่างหายกันไปประมาณ 4-5 วันได้เลยนะเพราะว่า ในช่วง 4-5 วันนี้คือผมเหนื่อยจากงานมากๆนะผมเลยแบบว่าไม่ได้เข้าไปดู YouTube แล้วก็ ไม่ได้สังเกตว่าตัวเองแบบว่าไม่ได้ลงคลิปมากี่วันแล้วนะผมก็ วันนี้นะครับก็จะเป็น ช่วงที่ผม กลับมาทำคลิปได้แหละ แต่ว่าวันเนี้ยผมจะมาเป็น ซีรีส์นี้นะผมก็คือ ป้ายเหลืองดันลีกนะครับซึ่ง ID นี้นะผมที่ทุกคนเห็นอยู่นะผมก็ ID นี้นะผมจบแค่ทอง3นะผม แต่ว่าวันนี้ผมจะ พยายามดันนะพยายามดันให้มันได้เยอะที่สุดนะผมสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวผม ขอแลกอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ ซึ่งตอนนี้ part ผมมันก็เก็บครบแล้วนะผมก็ ไม่ได้เล่น ภารกิจรายวันต่อแล้วนะเพราะว่าเวลมันจะขึ้นเอาเนาะ ผมก็เลยแบบว่า พาร์ทตันปุ๊บก็หยุดเล่นนะผมส่วนไอ้ของนั้นผมก็เดี๋ยวไปหาเวลาแลกทีหลังเอา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม ดันต่อเลยละกัน ถ้าผมเจอทีมไหนคือผมก็จะพยายามตีนะแต่ถ้าทีมไหนผมรู้ว่าผมตีไม่ไหวผมก็จะรีหนีนะ ไอดีนี้บอสผมใกล้แม็กละขาดกบม่วง6ตัว6ตัวครับว่าขาดกบม่วง6ตัวก็ อาจจะขึ้น9ดาวแม็กแน่นอนนะผมว่า ทรัพยากรมีครบเรียบร้อยแล้วทั้งหินน้ำยา แล้วก็กบมีครบเรียบร้อยแล้วนะผม ที่แรกผมก็จะแบบว่ามาพูดแบบ อัดแล้วก็แบบแนะนำแล้วก็จะเป็นแบบว่าตัดเหมือนไฮไลท์เนาะเล่น PVP อะไรทำนองนี้แต่ว่า คุณผู้ชมดูแล้วก็อาจจะแบบเปื่อยๆกันนะอาจจะไม่ได้เห็นผมพูดอะไรทำนองนี้เนาะ ผมก็เลยตัดสินใจมาอัดแบบพูดไปเลย ไปด้วยเลยดีกว่า เนี่ยเจอทีมตึงๆมันก็ยากอะทีมผมนะคือเกียร์มันก็ยังขาดอยู่ นิดนึงนะสำหรับผม คือขาดแค่เกียร์โดนให้แท้ง แล้วก็แบบลดแร่นิดๆหน่อยๆ โดนผมแน่ น่าจะโดนนะ ทีมนั้น โดนผมนี่เวล96ป้ายเหลืองตัวร้ายแม็กแบบเกือบทั้งทีมนะทีมเขาเมื่อกี้นี้ เรียบร้อย โดนผมนะครับ ก็สไตล์ทีมนี้นะผม ID นี้ก็จะเล่นเป็นเน้น ตัดแร่ชิงแร่แล้วก็เพิ่มแร่นะครับผม ก็เป็น น่าจะเป็น combo meta นะตอนนี้เลยนะที่แบบชิงแร่เพิ่มแร่หยุดเวลา แต่ผมอยากได้แบบ ขาดปู่กับพิชเชอร์กับสล็อตนะที่ผมอยากได้ แต่ว่า อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะว่า ID นี้ตอนธาตุมืดเปิดไม่ได้ตัวดีๆเลยนะ ผมได้อัดคลิป ID นี้ปะวะหรือไม่ได้อัด น่าจะไม่ได้อัดนะผมเปิด ตั้งแต่ตู้มันมานะแต่ตอนนั้นไม่ได้อัดคลิปคือไม่ได้อะไรเลย ID นี้ เสียดายนะผมถ้าได้พิชเชอร์มาก็ดีแต่ว่า ก็ยังไม่มีกบปั้นอยู่ดีID นี้ผมไม่ได้เติมแล้วนะ พยายามแบบเก็บแบบฟรีเอาเพราะว่า ไม่ค่อยอยากเติมเกมนี้เท่าไหร่แล้วผมก็เติมมากสุดก็แค่พาร์ทนะ ตัวบินก็จะมาบึ้มบ้านหมดแล้วเพื่อนโอ้โหแล้วไมกี้ผมรู้สึกว่าฟอร์มไมกี้ S2 มันเล่นดีมากนะคุณผู้ชม มันถึกมาก ขนาดบางไอดีผมมีรูเดียสแบบยังแบบเจาะไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะเรียบร้อยโดนบินเขาบึ้มบ้าน เฮ้ย เนี่ยผมเทคนิคที่ผมแบบใช้เล่นตลอดเลยหลายๆไอดีก็คือ พยายามรีหา คู่ที่เราแบบว่าเราตีแล้วแบบโอกาสชนะมันเยอะนะผมมันจะได้แบบ ง่ายต่อการเก็บบี้ของเรานะครับแล้วก็ขึ้นลีกไปอยู่จุดสูงสุดเพื่อรับบี้ต่ออาทิตย์ได้เยอะๆนะผม แต่ว่าคลิปนี้ผมก็รีบ้างไม่รีบ้างนะถ้าตีไหวก็ตีตีไม่ไหวก็รีหนีนะผมเพราะว่า มันไม่ไหวจริงๆนะ ผมอาจจะต้องพัดก่อนนะไม่รู้บอทเขาพัดไหม แต่โดยผมเรียบร้อยเกมนี้ผมก็ ชนะมาได้อีกรอบนะครับผม ก็เสียงผมอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะผมไม่ได้ต่อหูฟังนะผมชาร์จแบตอยู่เนาะ ก็เลย เอาไมค์โทรศัพท์เนี่ยแหละพูดเข้าไปนะ มันอาจจะดูเบาบ้างหรืออาจจะแบบฟังไม่ค่อยชัดก็ขออภัยไว้ด้วยนะผม ผมมีเรื่องจะพูดเรื่องนึงนะครับก็ สำหรับคลิปที่ผมลงไว้นะผมก็คือแบบว่าได้รับ500รูบี้ต่อเดือนนะผมถ้าใครแบบว่าไปย้อนดูคลิปเก่าๆแล้วฟังไม่รู้เรื่องหรือแบบว่าฟังไม่เข้าใจในบางคำที่ผมพูดก็ ไปดูคลิปใหม่ที่ผมทำได้นะผมทำเป็นรีเมคให้แล้วนะผมคลิปนั้นก็ ผมไม่ได้ปิด เสียงเกมนะคลิปเก่าแต่คลิปใหม่ผมปิดให้เรียบร้อยแล้วนะก็ไปย้อนดูกันได้นะผมสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาดูแล้วแบบกำลังหาแนวทางการเก็บรูบี้นะผม ไปดูได้นะผม ทำไมกินเขาถึกจัง โหแล้วโดนเพิ่มแร่1,100สำหรับป้ายเหลืองเนี่ยข้อเสียเลยถ้าโดนเพิ่มแร่นี่คือจบเลยนะ โหดูบินมันเสกเกินเพื่อน ทีนี้ผมน่าจะมีตัวกันบินอยู่มั้งแต่ไม่ได้ใส่มาเล่นนะ ผมไม่ค่อยได้แบบสังเกตดูทีมฝั่งตรงข้ามเขาว่าแบบเขามีตัวบินหรือไม่มีนะเรียบร้อย อันนี้ก็ยังไกลอยู่นะจากทีมผม เนี่ย เลือดประมาณเนี่ยผมลองตีดูนะโอ้แต่มีบินไม่เป็นไร น่าจะจบไวอยู่เกมนี้ ผมก็อยากจะแบบว่าอัดหลายๆ ID ให้ดูนะแต่ว่ามัน น่าจะเล่นไม่ทันนะคลิปมันก็อาจจะยาวไปเลยเพราะว่า ID ผมมันเยอะมากๆนะคุณผู้ชม ผมเล่นอยู่ประมาณ 12-13 ID ได้นะต้องพัดก่อนนะไม่งั้นโดน โอเคบอทเขาโล่ไปแล้ว เอาผมว่าจบไวนี่แหละน่าจะเป็นผมที่โดนจบดูมันเคกเฮ้ย เอาดีเพื่อน เอาผมไม่ไหวจริงครับผมขอลีหนีตัวบินเลยนะถ้าผมเจอ แม่งคือมันเกินผมไม่ค่อยชอบเลยอะตัวบินอยู่ในทีมป้องกันอะ แต่ผมต้องไปหาตัวกันบินมาเล่นบ้างแหละ ID นี้น่าจะมีอยู่มั้งอาจจะเป็น มูลลดน้ำหนัก หรืออาจจะเป็น ไอ้นี่ก็ได้นะแซลลี่หมักลุก ถ้ามูลลดน้ำหนักผมปั้นแม็กตอนนี้ไม่ได้นะเพราะว่ากบไม่มีนะผมมี กบที่มีคือให้บอสมืดไปหมดแล้วแต่ว่ากบดำเนี่ย ID นี้มีเกือบ20ตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะว่าผมจะปั้น การบินขึ้นจริงๆไหมหรือว่าอาจจะแบบรอปั้นโคลาโบอย่างเดียวก็ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าอยากทำให้แบบทีมผมมันแบบไปไกลขึ้นใน PVP ก็ต้องปั้นกันบินเนี่ยแหละ น่าจะโอเคสุดแล้ว โอ้ยบอทเขาแช่แข็งมา โดนแน่เรียบร้อยเกมนี้จบแล้วครับผม เรียบร้อยครับผม คือสไตล์การเล่นผมอาจจะแบบว่าไม่ได้ตึง เหมือนช่องอื่นๆนะครับผมที่เขาเล่น PVP เพราะว่า ID ผมมัน เป็นป้ายเหลืองเนาะแล้วแบบทรัพยากรมันค่อนข้างจำกัดนะผมไม่สามารถแบบ ไปหาของอะไรอย่างอื่นได้นะ โดนไปดิโดนแน่ แต่ว่าเวลาผมเล่นจริงๆคือผมปล่อยแค่ทีมนี้นะเนี่ยปล่อยแค่4ตัวนี้เล่นตลอดนะไอทีม A ไม่ค่อยได้สลับไปปล่อยเท่าไหร่นะเพราะว่า มันอันเนี้ย จะกินแร่ไอทีมนี้ไปเนาะผมก็เลยแบบปล่อยแต่ทีมนี้ทีมนี้อย่างเดียว ส่วนบอสผมก็รอแม็กนะผมเดี๋ยวเอามาใส่หน้าทีมหลัก ก็ตอนนี้เป็นเงิน1ที่เรียบร้อยแล้วนะคือ เป้าหมายของซีรีส์เนี่ยคือผมอยากให้ ID เนี่ยขึ้นทอง2เพราะว่ามันมีรอบหนึ่งอ่ะ ผมเกือบขึ้นทอง2แล้วแต่ว่า ตอนนั้นผมก็ขี้เกียจไต่ไปก่อนนะแบบเพราะว่า เวลามันค่อนข้างจำกัดเนาะที่ผมแบบต้องเล่นหลายๆ ID แบบผมมาเล่นทีเดียวแบบ วันศุกร์หรือไม่ก็เสาร์อะไรอย่างเงี้ยเวลาเล่นก็เลยแบบไม่ค่อยมี ในการไต่แบบแต่ละ ID เนาะบาง ID ก็ทอง3บาง ID ก็เงิน1บาง ID เงิน2ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะผม แล้วก็ ขอโทษอีกรอบนึงนะผมที่ผมห่างหายไปนาน นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ